สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพ่อได้ไปซื้อรถมอไซค์จ้าที่สอยานยนต์กระสังนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น้าชายพาไปนะคะ ขับรถกระบะนะคะเพื่อที่จะไปซื้อรถมอไซค์มือสองเนาะเพราะว่าแกจะเอามาทำซาเล้งนะคะ ก็ราคาตามนี้เลยจ้า <laughs> สแมัทเนาะ <laughs> ไอรถเก่าเวฟนะคะก็ใช้มาตั้งแต่มิวอายุสิบสี่ปีนะคะซื้อเนาะจนตอนนี้สามสิบแล้วอะ่ะเออก็สิบกว่าปีแล้วนะคะก็สแมัทมือสองนะคะเพื่อนๆก็ซื้อมาเนาะประมาณนี้เลย วันนี้หวยออกด้วยนะคะหกแปดหวยออกอ่าอะไรนะหวยลาวเนาะออกหกแปดนะคะถูกหกบาทจ้า <laughs> ปกติจะใส่ห้าสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยเออเรามัวแต่ไปซื้อสามหนึ่งไอ้บ้านเลขที่นะคะก็เลยใส่เหลือใส่แค่ทะเบียนรถพ่อหกแปดแค่หกบาท <laughs> ก็ไปได้มาแกก็จะเอามาทำซาเล้งเพราะว่ามีมีมีโครงซาเล้งแล้วนะคะอยู่ที่บ้านเนาะก็จะเอามาเชื่อมนะคะก็น้องมันลองขับนะเนี่ย
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm.